Good afternoon, everyone. Welcome to English subject for Grade Two. Today is on Friday, the the eleventh of February, two thousand twenty-two. This is the fourth period between one to two o'clock in the afternoon, by Teacher Nipaporn วัดศรีประชาสรรค์เมืองนิสบัติสกุลหนองเบนซับดิสตริกต์มินิส,ปสนเปอร์ตี้เมืองดิส t ริก t ์ใน,สน,สน,สนกสะวน o v i n c สสวัสดีนะคะวันนี้วันศุกร์แล้วนะวันวันก่อนวีเกเอนก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะครูก็จะมอบความแฮปปี้ให้กับนักเรียนนะคะมิกกี้เมนนี่นะวันนี้จะให้นักเรียนฟังเพลงจากคลิปวิดีโอนะคะ เพลง What are you doing นะคะนักเรียนฝึกร้องแค่นั้นพอนะคะ no homework ไม่มีกันบานโอเคค่ะ